True for you เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณสอง The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี กติกา หกสิบ วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา หกสิบ วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ สิบ เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก หนึ่งแสน บาท จากครั้งที่แล้วการแข่งขันก็ผ่านรอบที่ สาม กันไปแล้วนะครับ โดยของรางวัลสะสมตอนนี้สาวฝ้ายเนี่ยก็มีทองคำหนักหนึ่งสลึง เงินรางวัล ห้าพัน บาท และกีตาร์โปร่งส่วนสาวอาริสเนี่ยก็มีทองคำหนักหนึ่งสลึงข้าวสารและไอเทมเพิ่มเวลา สามสิบ วินาที เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าทั้งสองสาวนี้จะผ่านเกมในรอบที่ สี่ หรือไม่นะครับ
Are you ready? Yes. ฝ้ายพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ
The sixty second game.
หกสิบ วิพิชิตแสน
Tag time.
Tag team โอเค tag tag
ไป
โอเคหนึ่ง
สอง
สอง สองแล้ว
สวยงามสาม
สาม สามแล้ว
เฮ้ยสี่
สี่
ไป
สี่
Baby.
ไปไปเฮ้ยเก่งว่ะ
เก่งมาก ฝ้ายเวลาเยอะมาก เวลาเยอะมาก
สี่สิบหกวิสี่สิบหกวิ
Oh.
เล็งไว้ก่อนนะนี่นี่เครื่องของไม่มีน้ำมัน
เวลาเยอะมาก
ไหนอะกุญแจมันหายไป
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกหรือข้างในก็ไม่รู้
Baby thirty second thirty second
ไม่รู้ข้างไหนดู
ไหนคะ
สามสิบวินาที
ต้องจำลูกด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวหนูก็วนนะ
Baby twenty twenty-five second.
ยี่สิบวินาที
เหลือสิบกว่าแล้วนะ
สิบห้าวิ สิบห้าวิ
เดี๋ยวอะไรไฟอะไร
สิบ
Baby, I this one.
สิบ เก้า
T V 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 T V.
เจ็ด หก
ว้าย tag team คู่นี้เร็วเหลือเกินนะจ๊ะ เพราะช่วยกันโยนบาสเนี่ยใช้เวลาไปแค่ สิบเอ็ด วินาทีเท่านั้น ซึ่งพอเข้าห้องสมบัติสาวฝ้ายนี่ก็ลองขายรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ แต่ไม่ออก สุดท้ายเลยหันไปคว้าทีวี แอล อี ดี ออกมาก่อนละครับ
โอเค เวลาเหลือเยอะเขาอยากได้มอไซค์
เอามาทำไม
อ้าว
เอา เอาไปดูตัวเองประกวดไงมิแกนน่ะ
<laughs>
It's good. Good?
นี่นี่
Okay.
เพื่อนเพื่อนบอก
เออ
ทีวีทีวีทีวีมาเลยความมับแล้วว่าเอามาทำไม
เออ เอามาทำไม
นี่บอกเอามาทำไมนี่บอก it's good
It's good. โอเคไง
Good.
It's better than guitar, right?
เออมันดีกว่ากีตาร์
โอ้ย guitar better. It's better than guitar.
มันดีกว่ากีตาร์มันดีกว่ากีตาร์ที่คุณเลือกอีก
อันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าเริ่มไม่แน่ใจ
ก็มาด้วยกันแหละแต่กลับคงไม่ได้กลับด้วยกันแล้วล่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ได้ทีวีสามสิบสองนิ้วไปน้องฟ้า
Your turn. Are you ready?
Yes, of course.
Of course. โอเคชุดเทนนิสมา
เกมชูตเทนนิส เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ชูตลูกเทนนิสให้เข้าช่องจนครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
ชูเทนน
มาแลิ้วเกมนี้นะครับผมเอาละครับอลิสกา
ส อลิสกา
นะครับผม five ball
Five ball.
only five ball
อ่าแค่นั้น
แค่นั้นเอง just finish the game. Are you ready? พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมพร้อมเขาอยากอยากได้กีตาร์ใจจะขาดแล้วมือสั่นแล้ว
โอเค start point
No.
No no
I don't want guitar.
เออบอกแล้วไม่ได้กลับด้วยกันหรอกโอเค
start point
Okay, let's do this.
โอเค โอเคนะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ the sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสน แท็กที่
Tag team Yes.
หนึ่งสองดูแล้ว
No, step back. Why? Why I can't do this? Why? Baby! Oh my God!
สามสามแล้วสี่ four โอเค
Already five. Something, something,
Which?
something,
เครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า
anything,
This one!
this one โอเคโอเค
Why is too
anything.
เฮ้ย
heavy?
อ่ะโอเคโอเคดัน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 อ่ะ
Four, twenty-five seconds,
โอเค
Huh?
twenty-five
twenty-five have
โอเคโอเค
seconds,
Oh my God!
โอเค
twenty seconds,
It's too heavy! I cannot do this!
twenty seconds, anything, anything, anything. Just pause.
What is that? <laughs> No, no. What is that?
เธอเร็วได้ฉันก็เร็วได้ไม่มีใครยอมกันเลยนะจ๊ะ เพราะคู่นี้ใช้เวลาชูตเทนนิสเนี่ยไปไม่ถึง ยี่สิบ วินาที จากนั้นเนี่ยพอเข้าห้องสมบัติสาวอาริสเนี่ยก็ลองลากเครื่องซักผ้าดูแต่ไม่ไหวนะฮะ สุดท้ายเลยเอาหม้อหุงข้าวออกมาก่อนละครับ
The pot with the rice.
ในเมื่อก็ให้ข้าวมาแล้วเ ขาต้องเอาหม้อหุงข้าว
Uh, you got
What is...
the last time you got rice, yes,
โอเค
And now?
and this time you got a pot.
Okay.
Okay, you can go, you can do the khao gong, the soup, the chok, the hum ด้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตุนข้าวเหนียว
และเป็นภาษาไทยนะ
And the uh, Thai part because they have a Thai language. ข้าวกล้องตั้งเวลา ชั่วโมง
นาที
นาที หุงหุงข้าวอุ่นร้อนไหมอีกครั้ง
Can you change the language?
No, Thai language from Thailand.
Okay, because I don't understand.
Oh, learning, learning, not difficult, learning.
Okay, why you tracking?
โอเค โอเค
เอาเอา
I don't have idea.
ก็เอามาหุงข้าวไงเอ
Oh, okay, good.
อ โอเคนะ เอาอีกแล้วอ่ะ พี่โก้เข้าไปเต้นระบำลองแงงอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ แล้วคือประเด็นคือเขาไม่รู้ตัวว่าเขาได้ห้าแล้ว พอเขาบอกไปเราจับไปไปเขาบอกหันมาได้แล้วเหรอ
โก้ ได้แล้วได้แล้ว แต่ก็ทำได้ เข้าไประบำลองแงงนิดหน่อย แล้วก็ได้มาหุงข้าวกลับมา
แต่อย่าลืมนะว่าอลิสก้ายังมี item อยู่สามสิบวินาที
เออ you have an item and you didn't use it.
อ่า
Oh yeah.
Oh,
แล้วลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
oh my God.
เอาละครับเกมต่อไปคนที่จะต้องเล่นก่อนคืออลิสก้า
Your turn.
พร้อมไหม Are you ready?
Are you ready?
Okay.
Okay.
โอเคเดี๋ยว random มา
ไป
ผ่านเกมในรอบที่สี่กันไปแล้วดูสองสาวเนี่ยจะมีความสุขกับการแข่งขันมากเลยทีเดียวนะฮะซึ่งรอบนี้สาวฝ้ายเนี่ยก็รับทีวี แอล อี ดี สามสิบสองนิ้วไปได้ส่วนสาวอาริสเนี่ยก็รับหม้อหุงข้าวเป็นรางวัลสะสมไปล่ะครับสนับสนุนโดยโออิชิกรีนทีเรโซนาเมน
Let's start. You have an item
Hmm.
plus uh thirty second.
Second. Second.
You gonna use this wrong?
หรือยังไม่ใช้หรือเก็บไปก่อน
Oh.
But I don't know the games.
Yes, you don't know, but you have to shoot to use or not.
จะใช้ตอนนี้หรือว่าจะใช้ในข้างหน้าก็ได้
Uh, I think you have to choose now.
What do you think? Yes? Mm. Okay.
Before you game's over, you have to shoot now.
Okay, I will use.
Use
Yes.
ใช้ item
อ่าใช้ item นะครับเพราะฉะนั้น
คือใช้หรือเปล่าไม่รู้เออใช้ก็ใช้มึงใช้อะคือไม่ได้ทำไม่รู้หรอก
อลิซาจะมีเวลาเก้าสิบวินาที
เก้าสิบ you have to nine ninety second
นะครับ และที่สำคัญ เขาจะได้เลือกเล่นเกมก่อนด้วย
Oh yeah.
and important you have to choose game before five.
อ่าถ้าพร้อมแล้ว The Random มา
Uh-oh.
ทำไมเขาเล่นกันเก่งจังเลยวะสี่เกมรู้อะเกม ไม้แขวนโชคและพิณพิฆาต
What is that? I don't know.
What you want? The first one or second one? อันแรกและที่สองไม้แขวนโชค
The first one.
The first one ไม้แขวนโช
มา
ค
เกมไม้แขวนโชค เกมนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันโยนไม้แขวนเสื้อ ให้แขวนที่ราวจนครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
ไม้แขวนโชคนะครับผมอลิสกาจะทำได้หรือไม่อ่า
ครับผม ทำได้หรือไม่สามอันเอง เวลาตั้งหกสิบวิ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
เอ้ยเก้าสิบวิหกสิบวิในเวลาปกติ
ใช่
เวลาเขาเพิ่มไปตั้งเก้าสิบวิ
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Ready?
Yes, of course I'm ready.
Okay, start point. No, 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 no. Start point.
ตัดพอยแหมจะตากผ้าหรือไงล่ะ หยิบไม้เชียอืม ไปตรงนู้นก่อนลูกอย่าเพิ่งตากผ้าลูก Good luck นะ Yeah
Good luck.
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The sixty seconds game
หกสิบวิพิชิตแสนแท็กที่
Tag
Three, two, one, go!
อ่าสบายสบายใจเย็นใจเย็นระวังระวังระวัง
เก็บให้เขาได้ไหม
ได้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  โอเค
Oh my god.
วันแล้ววัน
One, one, one. Have two more.
โอ้ยฝ้ายระวัง
ไม่เป็นไรค่ะ
ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อย
Maybe step back. Oh, I think it's very easy.
โอเค โอเค เอาเถอะ เอาเถอะ
ถอยหลังไปหน่อยครับอ่าบอก เขา
Step back.
ฝ้ายระวัง
โอ๊บ
Still have time.
โอเค Thirty seconds!
Which one?
Thirty seconds!
Which one? I don't know.
Everything! You have a pot!
The key, the key.
You have a microwave! Did you see the microwave?
The key from
Did you want?
เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่อิเล็กทรอนิกส์
Fifteen seconds! Ten! Ten seconds! Ten seconds! Six!
I don't know. I don't know, baby.
สวยงามหมดจดจริงๆฮะเกมนี้สาวอาริสและน้องใบเฟิร์นเนี่ยโชว์ความแม่นยำช่วยกันโยนไม้แขวนเสื้อจนผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นเนี่ยพอเข้าสมบัติสาวอาริสเนี่ยก็มึนงงเหมือนเดิม แต่พอเวลาจะหมดเนี่ยเธอก็รีบคว้ากล่องปริศนาออกมาลุ้นล่ะครับ
ไม่ทำไมเขาไม่คิดไว้แล้ว อะ
I'm very confused.
เอาอีกแล้วอะระบำลองแงงมาให้อยู่ทุกรอบ
ไม่ไปหนูลองบอกเขาสิว่าทำไมเขาไม่คิดไว้ก่อนว่าเวลาเข้าไปแล้วจะเอาอะไร
Why you don't think about what you want to shoot? You're gonna shoot.
เออ
She he asked me.
I don't know. I'm confused. Too many things.
เขาเออ มันเยอะมาก ของมันเยอะ
Too many things.
ของมันเยอะแล้วเขาสับสนเขาก็เลยจะล้ำให้เราดูรอบนึงก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แล้วค่อยเอาของ
Too many things, baby.
Yeah.
เออ
ไร
Rice.
No.
<laughs> อ่า
What?
อ่า this is a rice
ข้าวอัน นี้ข้าวกล้อง
uh white white rice.
And time?
อันนี้ ไรโมนี้
This is a brown rice.
เออ
Brown rice.
Oh my god, I wanna go home.
Oh,
โอเค
for health clean. Do do you eat clean for your body?
one
เฮ้ย
Oh my god.
หุยเห็นคนคนอินโดเห็นเหรียญไทยแล้วดีใจ
เออ
เขารู้ไหมเขารู้ไหมว่ามีอยู่สิบเจ็ดบาทเขารู้ไหมมีอยู่สิบเจ็ดบาท โอเคเปิดเลย
Why I'm so stupid?
โอ้มานี่
You cannot laugh.
ที่ ที่เท่าสั้นนะ
three thousand บา ท
You can see that.
เออ three thousand บาท
อ่า
three thousand บาท
ที่เท่าสั้นบาท
three thousand บาทไง
Three thousand baht.
yeah
เออ Yeah, you go to the shop. You go to the shop and you, hey, I want to buy the microwave with this coin. Okay, ไม่ ได้
Okay, I will go to the bank.
Go to the bank. โอ้ย
Yes.
the bank ไม่รับหรอกเหรียญเยอะขนาดเนี้ยร้านชำนะปากซอยอะรับ แบงค์ไม่รับ
โอเค
มันโอเค three thousand บาท โอเคนะ
Two thousand. Okay.
เอ
Okay.
อ
Good job.
ใส่กระเป๋าไป ใส่กระเป๋าไปตุงนี่ตุงนี่เลย
I know the meaning.
ได้ know the meaning ด้วยเอ้ยฟังไทยออกแล้วเนี่ยเก่งอะ
ว่า
บอกว่าใส่กระเป๋าไปเนี่ยมันตุงนี้เลยตุงนี้พูดภาษาไทยแล้ว I know the meaning รู้รู้ความหมาย
อ่ะต่อไปนะครับพินพิฆาตมา
ใช่
เกมพินพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันตีลูกปิงปองให้โดนพินล้มทั้งหมดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
โอเค พินพิฆาต
มา
ตอนนี้เป็นตาของฝ้ายแล้ว
มา
กติกาง่ายเนาะเอาให้ล้มให้หมดใช่ปะ
ทราบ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 
ยังไงก็ได้อุ้ยลูกลูกเทนนิสมีไอ้ลูกเทนนิสแบบมองไงวะลูกปิงปองมีเยอะมาก
ลูกปิงปอง table tennis
ฝ้ายพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะรู้เนี่ยรู้หน้าที่รู้หน้าที่ไปละไปยืนแล้วไม่ต้องไม่ต้องบอก
อ่ะ ทำด้วยทำด้วยทำด้วยทำ
อีกแล้วเหรอโอ้โห again one more time open scene
Tag tag team.
take take team tag team อ๋อนี่คือเขาขยับไปหน่อยเพื่อ
Tag team.
tag team
อ่า
รู้รู้งานนั่นแหละคนเนี้ย Are you ready?
Yeah.
ฝ้ายพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ
The sixty second time.
เกม
ก็ก็ภาษาอังกฤษเขาดีไงแกรม
Games
Okay.
one more time ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ
The sixty second game.
หกสิบวิพิชิตแสน
แท็ก
tag
Tag team.
ที่
team โอเค
มา
เอาเร็วไปเร็วหนึ่งไปแล้วสองไปแล้วสามไปแล้วสามไปแล้วสามสี่
I.
เหลือสองอัน
Two more.
เหลืออีกสองอัน เร็วไปเหลืออีกสองอัน เร็วไปเร็วพี่โก้เร็ว
พี่โก้
เหลืออีกสองอันสามสิบวินาที ไปแล้ว
ไป ไป
จบ
ไป ยี่สิบสองวิไปยี่สิบสองวิ
ยี่สิบวินาที
ไม่ต้องพลาดนั่นแหละไป
No, it's heavy.
อ่า
แล้ว
ต้องเอียงต้องเอียงให้ได้ก่อนไปเอียงเอียงก็ดึง
สิบวินาที สิบวินาที
นาทีนั่นแหละ ไป
Baby, baby.
มาลุ้นสนุกเลยทีเดียวครับเกมนี้ทั้งคู่ช่วยกันตีลูกปิงปองจนพินทั้งหมดเนี่ยล้มได้สำเร็จ จากนั้นเนี่ยสาวฝ้ายก็เข้าไปจะลากเครื่องซักผ้าออกมา แต่ไม่ไหวนะจ๊ะสุดท้ายเนี่ยเลยเอาหม้ออเนกประสงค์ออกมาละครับ
และแล้วเขาก็ได้หม้อทอดไม่ใช้น้ำมันมาจนได้
อ่า
โอ้ดีใจด้วยนะฝ้ายโอเคเลย
ขอบคุณค่ะ
เวลาเราอยากจะกินอะไรที่ว่ามันไม่ต้องใช้น้ำมันน่ะเราอยากจะ กินแบบ
Don't don't need to use the oils.
เออ without oil อ่ะแต่ว่าเปิดเปิดพี่ก็เปิดไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
โอเค
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไฟใจเย็นใจเย็น
ยังไม่ได้ของกลับไปเลยจะเอาพังซะละ ได้ไหม พี่โก ว้าว
Yeah.
เออ ที่บ้านซื้อพี่
อ๋อ
โถเอ้ยก็บอกคุยกันก็ได้พี่พี่ชาย
แล้วก็บอกสิ
เออหนูก็ไม่รู้
เออ
เฮ้ยได้นี่ด้วยเหรอ
เฮ้ยช้อน
ช้อน
ช้อนนะ ไม่เอา
Can eat with your rice.
เอาช้อนเออตักข้าวตักข้าว
เออ เออ little spoon green spoon very cute
Take. Yeah.
โอเค
ก็ถือว่าโอเคยังไปได้ต่อ
Okay.
ยังไปได้เรื่อยๆไม่หยุดไม่ยั้ง
นี่ทำไปทำมาเนี่ย
ไปครึ่งทางแล้วนะ
นี่เก่งกว่าผู้ชายนะ
ใช่
ผู้ชายบางคนมาถึงเนี่ยเกมเดียว
ไปเกมแรกไปเกมแรก
แล้วเกมที่สองไปเลยแต่อันนี้ทั้งคู่เนี่ยยังห้าเกมติดอยู่นะ
เออ ใช่แล้วได้กันทั้งคู่เลยนะ แต่ที่
แต่ว่า item หมดแล้วนะ
แม้ขนาดว่าเข้าไปในห้องเนี่ยยังระบำลองแงงไม่รู้จะเลือกอะไรแต่ก็ยังได้อ่ะ
อ่า ได้และที่สำคัญคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่ารายการเราเนี่ยไม่เคยมีใครหยิบกล่องดำมาทั้งสามกล่อง ซึ่งนางหยิบมาคนเดียวสามกล่อง
เพราะอะไรคะ
เพราะว่านางลองแงงไงลองแงงไง ลองแงงแล้วก็เอากล่องมา Only you put the black box only you
In this game.
โอเคนะ it's okay
Really?
เนี่ยจริง
yeah
Why? Why only me?
ก็ why ไงคือทุกคนถามอยู่ว่า why ทำไม
ทำไม
why
โอเค
You know.
everyone asks you why why you
โอเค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 มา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 
เออมาแต่ก็ถือว่าโอเค ต่อไปฝ้ายจะเป็นคนเริ่มก่อนบ้าง
โอเคค่ะ
พร้อมนะคะฝ้าย
พร้อมค่ะ
ไม่หยุดยั้งเลยนะยังไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะเลยไปเลยไหมพี่โก้ไปเลยนะ
ค่ะ
มาที่ The Random ครับ
ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับ ซึ่งก็ยังมองไม่ออกเลยว่าใครเนี่ยจะพลาดท่าก่อนกัน เพราะทั้งสองทีมเนี่ยเล่นได้อย่างเข้าขาเหลือเกิน โดยของรางวัลสะสมรอบนี้นะครับ สาวฝ้ายเนี่ยก็รับหม้ออเนกประสงค์ไปได้ ส่วนสาวอาริสเนี่ยก็รับเงินรางวัล สามพัน บาทไปละครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber มาถึงตรงนี้ถือว่าสองสาวงามเนี่ยลุยมาได้ไกลเลยทีเดียวนะฮะ โดยสรุปของรางวัลสะสมณเวลานี้ คู่ของสาวฝ้ายที่จับคู่กับพี่โกติ มีทองคำหนึ่งสลึง เงิน ห้าพัน บาท กีตาร์โปร่ง ทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้ว และหม้ออเนกประสงค์ ส่วนสาวอาริสที่จับคู่กับน้องเฟิร์น มีทองคำหนึ่งสลึงข้าวสารหม้อหุงข้าว และเงิน สามพัน บาท เดี๋ยวตอนนี้เราไปเอาใจช่วยทั้งสองทีมกันต่อเลยครับ
ต่อไปนี้น้องฝ้ายเป็นคนเลือกที่จะเล่นเกม
แป๊บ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  หม้อหุงข้าวดังข้าวสุกแล้วมากินกันเถอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีเวลาตั้งไว้
อ๋อเหรอเหรอเออไม่ดังติ๊ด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 นึกว่าข้าวสุกแล้ว
เออเออเออ เออ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแรนดอมมา
โหไปห้าเกมแล้วนะ เย้ ปาไพ่ปักแตงโมและปาเป้าบิงโก
ปาเป้าปิง
Very easy games.
Oh, amazing.
Yes.
Okay, I like it.
เกมง่ายทั้งคู่
ง่ายจังกูเหรอ
อืมเกมง่ายทั้งคู่ ปาไพ่ปักแตงโมก็จะมีไพ่แอนแตงโม
แล้วก็ต้องเฟี้ยงให้ถึง
แล้วก็ปะล่อนไปอะล่อนไปให้มันปักอยู่ในแตงโม ไม่ใช่แตงโมปะผ่าผ่าแล้วนะ เออ แล้วก็ปาเป้าบิงโกก็มีเป้าอยู่ แล้วก็ปาให้มันเรียงเท่านั้นเองป้าย
บิงโกลูกโป่งอ่ะปลาโป่งอ่ะรู้ เคยปลาป่ะงานวัดอ่ะ
Two games. The first the first game we we have a watermelon.
Mm-hmm. Watermelon.
Watermelon and already cut.
And then, and then we eat.
Had a
Oh.
No, no eat, no eat. หิวมาจากไหนเนี่ย จะกินแตงโมซะแล้ว And we have a card. You should to throw it a card in the watermelon.
Uh-huh. The watermelon.
Yes. เท่าไหร่นะ
สาม
Only three card.
Hmm.
The second game we have a ball, a balloon.
ไม่ไม่ไม่ต้องอธิบายเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลือกอ่ะไฟ
เอาเออว่ะให้เลือกว่ะ
ไฟ
นึกว่าเขาแล้วไม่ไปบอก
ไฟไฟเลือกเกมอะไรคะ
ปาเป้าบิงบิงโกค่ะ
อ่า
ปาเป้าบิงโก
เกมปาเป้าบิงโก เกมที่ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ปาเป้าลูกโป่งให้แตกตามแนวบิงโก ภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
ปาเป้าบิงโก อธิบายเข้าใจเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
ง่ายมาก
กติกาประจำที่จุดสตาร์ทค่ะน้องฝ้าย
อีกแล้วเหรอ โอเค
Oh.
โอเค ได้พิธีกรคู่คู่ใหม่คู่หู
คู่หูคู่หู
เสาอากาศและหลักกิโล
อ่า
ชิคบอกไฟพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ
The sixty second game.
หกสิบวิพิชิตแสน
แฮก
Tag team.
ที่นี่ไงรู้แล้ว
เอ
<laughs>
ไป go ไปแล้วหนึ่ง
Woo!
ได้ยังได้ยัง ได้ยัง
Wow.
ได้แล้ว
ไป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 
สี่สิบวิ สี่สิบวิ อะไรก็ได้ป้าหยิบมา ป้าจะขายอะสามสิบวิสามสิบวิ
No time.
สามสิบวิ
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
สิบยี่สิบวิสิบห้าวิสิบห้าวินาทีไป
เอาอะไรเอาอะไร
อะไรก็ได้หยิบมา เก้า
Guitar again?
พี่ตัง Are you kidding me?
เห็นลีลาการปาเป้าของ tag team คู่นี้แล้ว บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆแหละครับ เพราะใช้เวลาไปไม่ถึง ยี่สิบ นาที จากนั้นเนี่ยสาวฝ้ายก็เข้าไปลองขายรถสกูตเตอร์ดูนะฮะ แต่ไม่ออกสุดท้ายเลยเปลี่ยนใจเอากีตาร์ไฟฟ้าออกมาแทนละครับ
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve ยู เอช ดี ที วี
และที่สำคัญครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนพี่น้องได้ใหม่ในครั้งหน้า
แล้วก็ความสนุกในครั้งหน้าด้วย
แน่นอนนะครับวันนี้เราสองคนพี่น้องต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Oh my god, are you kidding me? Again?
อีกแล้วเหรอ
This is the second time.
มันสองครั้งแล้วนะ จะตั้งวงดนตรีเหรอ
Why second? Shoot, step back.
โอเค
No you no lost you win
เอออยู่
Really?
ไม่วินได้ยังไงมาตรงนี้เลยอ่ะ